ราวเกี่ยวกับประสบการณ์ที่น่าสนใจที่พวกเขามี แต่ในระหว่างเกมนะครับมาร์กก็เกิดอาการเวียนหัวขึ้นมา และเขาก็นอนพักบนพื้นหญ้าใกล้ๆที่นั่นอเลซิสยังคงเล่นเกมต่อไปนะครับ โดยเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยใส่ยาในเครื่องดื่มของใครเลย ซึ่งคำพูดของเธอนี้มันดูแปลกมากนะฮะ แต่ผู้ชายสองคนที่ได้ยินแบบนี้นะครับกำลังรู้สึกว่าอเลซิสเนี่ยกำลังกล่าวหาว่าพวกเขาใส่ยาลงไปในแก้วของสาวๆหรือเปล่า หรืออเลซิสกำลังพูดกันเอาไว้เพื่อที่เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้น และทันทีนั้นผู้ชายก็อ้างว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยทำแบบนี้ เมื่อผู้ชายสองคนนี้พูดจบแล้วนะฮะ พวกผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มยกถ้วยแก้วของตัวเองเนี่ยขึ้นมาดื่ม หลังจากที่พวกสาวๆยกดื่มแล้วนะครับ ผู้ชายเนี่ยก็หัวเราะแล้วก็ถามว่าพวกเขาวางยาใครไหม เมื่ออลิซิสได้ยินคำถามนี้นะครับ เธอก็ชี้ไปที่ชายสองคนนี้ ซึ่งผู้ชายทั้งสองคนนี้ก็ไม่เชื่อนะครับว่าแก้วของตัวเองเนี่ยจะถูกวางยา แต่เรื่องราวก็ตกตะลึงนะครับเมื่อผู้ชายทั้งสองคนนี้เนี่ยกำลังลุกขึ้นเดิน ปรากฏว่าทั้งคู่หมดแรงล้มลงทันที จากนั้นสาวๆก็ลากพวกเขาเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็มัดพวกเขาไว้ในชุดครึ่งเปลือยกับเก้าอี้ในห้องห้องหนึ่ง จากนั้นสาวๆก็เอาน้ำราดให้ผู้ชายเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับ หลังจากที่ตื่นแล้วนะฮะผู้ชายเนี่ยก็มองไปที่รอบๆห้อง ปรากฏว่าเห็นสัญลักษณ์ซาตานในห้องห้องนี้ พวกเขาก็ขอร้องให้สาวๆเนี่ยปล่อยพวกเขาไปนะครับ แต่ทว่าอลิซิสและวันก็เริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่เบเวอรี่เนี่ยยืนด้วยความกังวลอยู่เบื้องหลังนะครับ หลังจากนั้นอลิซิสก็เปิดเผยว่าพวกเธอเนี่ยไม่ใช่พวกคลั่งไคล้ซาตานหรอกนะ และก็ไม่สนใจดนตรีเมทัลด้วย แต่ปรากฏว่าพวกเธอเนี่ยอยู่ในกลุ่มคริสเตียนที่ก่ออาชญากรรมฆ่าคนและสร้างเรื่องลัทธิซาตานขึ้นมาจริง ๆ อีวานก็ได้ถามพวกเธอนะครับว่าฆาตกรรมที่มีข่าวออกมาเร็วๆนี้เนี่ยใช่ฝีมือของพวกเธอหรือไม่ แต่อลิซิสชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยถูกกระทำโดยสมาชิกคนอื่นขององค์กรนะครับ แต่ในค่ำคืนนี้ก็ถึงคราวที่พวกเธอลงมือแล้ว เธอยังเปิดเผยอีกนะครับว่าการวางแผนฆ่านี้เนี่ยเป็นงานของลัทธิที่พวกเธออยู่ เพื่อที่ผู้คนจะได้หวาดกลัวนะฮะและก็หันไปนับถือศาสนาของพวกเธอ และพวกเธอจะได้ไถ่บาป เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับอีวานก็โกรธมากๆ แล้วก็เรียกพวกเธอว่าเป็นคนหน้าซื่อใจคด เพราะว่าเผยแพร่พระวจนะของพระเจ้าในขณะที่ข่มเหงผู้คน เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับอลิซิสเนี่ยก็ตะโกนให้เขาเงียบซะ แต่อีวานยังคงกล่าวหาพวกเธอนะครับว่าเชื่อฟังคำสั่งของศิษยาภิบาลโดยที่ไม่ลืมหูลืมตาและไม่เข้าใจอะไรเลย และคำพูดนี้ก็ทำให้อเลซิสโกรธมากนะครับ และก็แทงไปที่ขาของเขาอย่างรุนแรง อเลซิสก็แทงไปที่คออีกทีนะฮะจนชายคนนี้เนี่ยเสียเลือดจนตุยไป จากนั้นเธอก็หันไปหามาร์กนะครับ แล้วก็บังคับให้เขาขออภัยจากพระเจ้า อย่างไรก็ตามนะครับ ในขณะที่เธอกำลังจะฆ่าเขา ทันทีนั้นเบเวอรี่ก็หยุดเธอไว้ เบเวอรี่บอกว่าเธอจำเป็นจะต้องพูดคุยเรื่องสำคัญบางอย่างก่อน วันและอลิซิสรู้สึกหงุดหงิดกับการขัดจังหวะนี้นะครับ แต่พวกเธอก็เดินตามเบเวอรี่ออกจากห้องนี้ไปอย่างไม่เต็มใจ หลังจากที่พวกเธอออกไปแล้วนะครับ มาร์กก็พูด